ในยุคสมัยนี้ ใครๆก็คงรู้จักโรคมะเร็งกันเป็นอย่างดี แต่จะมีใครรู้บ้าง ว่าตอนนี้มีวิธีการรักษาไปถึงไหนแล้ว งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า การรักษาแบบเคมีบำบัด chemotherapy เป็นการรักษาเพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ที่มีการแบ่งตัวเร็ว โดยการบริหารยา จะเป็นรูปแบบยาฉีดเข้าหลอดเลือดดำทางสายน้ำเกลือ การให้ยาเคมีบำบัดมีทั้งแบบให้ยาตัวเดียว หรือให้ยาหลายตัวร่วมกัน เพื่อให้สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้ ยาเคมีบำบัดมีผลดีในการทำลายเซลล์มะเร็ง แต่ยาไม่สามารถแยกแยะเซลล์มะเร็งกับเซลล์ปกติได้ทำให้ยาเคมีบำบัดมีผลข้างเคียงต่อเซลล์ปกติได้ ผลข้างเคียงจากยาเคมีบำบัดที่พบบ่อย ได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ผมร่วง ภาวะซีด หรือเม็ดเลือดขาวต่ำ ซึ่งจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของยาเคมีบำบัด ขนาดของยาเคมีบำบัด สภาพร่างกายของผู้ป่วย เป็นต้น การรักษาโรคมะเร็งมีหลายวิธี มีปัจจัยหลายอย่างในการพิจารณาทางเลือก ดังนั้น ผู้ป่วยควรต้องเข้ารับคำปรึกษา และตรวจร่างกายอย่างละเอียด กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นกรณีไป เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อได้รู้ทางเลือกวิธีการรักษาโรคมะเร็งปอดในปัจจุบันกันแล้ว ติดตามข้อมูลความรู้อื่นๆได้ใน www.marengpod.com และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ